สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะฮะในการม็อบมินิ Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการใช้ World Edit นะครับ เบื้องต้นนะครับผมโอเคครับคลิปที่1นะครับผมภายใน 3 นาทีนั่นเองนะครับผมหรือไม่ก็อาจจะนานกว่านั้นนะฮะโอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เริ่มแรกครับคำสั่งพื้นฐานนะก็ถือขวานมาก่อนนะครับผม จำไว้นะครับทุกคนต้องมี OP ก่อนนะหรือไม่ก็มี permission ของ World Edit นะถึงจะสามารถใช้ World Edit ได้นั่นเองนะครับโอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เริ่มแรกนะครับผม เราก็ทุบ คลิกซ้ายนะครับผมเห็นไหมมันจะขึ้นมา first position นะครับผมคลิกขวานะ แล้วแต่ความกว้างที่คุณต้องการเลยนะครับคลิกขวามันจะขึ้นมาsecond position นะครับผมโอเค และคำสั่งของมันก็คือทับทับ set นะครับผม สามารถไปดูโค้ดที่ลิงก์ใต้ล่างผมได้เลยนะครับสมมุติว่าผมจะเปลี่ยนเป็นไม้แล้วกันนะครับ นี่ฮะก็จะเป็นไม้แล้วนะครับผม และวิธีการลบออกทำไงครับทับทับ undo ครับผม undo นะครับโอเค ก็ลบออกไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนต่อไปนั่นก็คือ คำสั่งแบบว่าพิมพ์นะฮะ ทับทับ pos 1ก็เหมือนกับอันนี้เลยครับเหมือนกับใช้ขวานเนี่ยแต่นี้เป็นแบบลอยๆนะก็คือไม่ต้องต่อบล็อกให้ยุ่งยากนะครับทับทับ pos 2นะครับผม ทับทับ set 20นะครับโอเค สมมติเห็นไหมมันก็จะแบบได้บล็อกตามที่ต้องการเลยนะครับผมทับ undo นะฮะ ถ้าไม่ชอบก็ทับ undo ไปนะครับผมโอเคครับ ก็ข้อควรระวังนะครับ ไม่ควรใช้ World Edit นะครับ มากเกินไปนะครับ ก็คือแบบใช้แบบกว้างๆเกินไปอาจจะทำให้เซิร์ฟดับ แล้วก็เซิร์ฟค้างเซิร์ฟ lag ได้เลยนะครับโอเคนะครับ ผมก็สำหรับวันนี้นะฮะขอจบเพียงนี้นะครับผมก็เจอกัน part หน้านะครับผมก็จะมี part เรื่อยๆเลยนะกับการสอน World Edit นะครับผมไว้เจอกัน part หน้านะครับถ้าชอบกดไลค์ชอบมากก็กด sub นะครับผมบ๊ายบายครับแล้วเจอกันใหม่ part หน้าครับผม